วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงความประทับใจของรองเท้าวิ่งของผมในปีนี้นะครับ ติดตามรับชมนะครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ ช่องนี้ผมจะรวบรวมข้อมูลของรองเท้าวิ่งทุกคู่นะครับ ที่ผมได้ลองใช้นะครับ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าคุณเพิ่งดูช่องนี้อยู่ก็สามารถกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ คุณจะได้รับข้อมูลของรองเท้าวิ่งทุกคู่นะครับ ที่ผมได้ลองใช้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังเพื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาสรุปนะครับความรู้สึก ความประทับใจของรองเท้าวิ่งทุกคู่นะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับในคอลเลกชันตลอดทั้งปีนี้นะครับผม ทุกคนก็สามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นเจ้าของกล่องรองเท้า Keep In Box นะครับ เป็นกล่องรองเท้าคุณภาพดีเลยนะครับทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับ สามารถต่อได้เป็นชั้นๆมีทั้งสีดำและสีขาวนะครับ มีรูระบายอากาศด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะ ต้องการจะเอาไปลองใช้ก่อนสามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้นะครับ หรือว่าสนใจจะซื้อก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมจะฝากไว้หน้าจอ หรือว่าจะลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เริ่มตั้งแต่คู่แรกกันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือคู่นี้ครับ นี่อ่าเอานี่ดีกว่านะ New Balance Fuelcell TC นะครับผม เป็นรองเท้าที่ผมได้มาคู่แรกที่เป็นรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ ผมติดตามรองเท้าคู่นี้มานานแล้วนะครับ ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะออกมาเพราะว่าสนใจมากๆนะครับกับคอนเซปต์เขาที่เป็นคอนเซปต์ที่สามารถเอามาซ้อมได้เอาไปแข่งได้นะครับ พอ ได้ลองครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกมีความประทับใจตั้งแต่ midsole เขานะครับ คือประทับใจในความนุ่มเด้งของ midsole ของตัวรองเท้า New Balance Fuelcell TC มากๆนะครับ คือโฟม Fuel Cell เนี่ยมันมีความนุ่มมีความเด้งจากแผ่นคาร์บอนนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอได้ลองใช้ตัว ที ซี เนี่ยรู้สึก happy มากนะครับ วิ่งสนุกไปกับมันนะครับผม หน้าผ้าก็มี การระบายอากาศที่ดีนะครับ ต้องบอกว่าแต่สีอาจจะสีขาวอาจจะสกปรกง่ายไปหน่อยนึงเท่านั้นเองนะครับผม รองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ผมประทับใจนะครับ ก็คือรองเท้าคู่นี้ ตัว Hoka One One Clifton หก นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรองเท้า Hoka คู่แรกของผมเหมือนกันนะครับ ที่ผมได้มีนะครับในปีนี้นะครับ ประทับใจมากกับความเบากับความใส่สบายและความนุ่มของ midsole นะครับ ความนุ่มของ midsole คือความนุ่มของพื้นชั้นกลางเนี่ย มันไม่ได้นุ่มเหมือนโฟม FuelCell หรือ ZoomX แต่ยังไงให้ความนุ่มนวลแบบวิ่งแล้วต้องบอกว่าผมพูดทุกครั้งนะครับว่าถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปรีวิวตัวนี้ก็สามารถกดลิงก์ได้นะครับผม อ่าก็คู่นี้ เป็นรองเท้าที่ผมวิ่งและมีความสุขมากนะครับ ผมเอาไว้วิ่งช้าๆวิ่งโซนสองนะครับ ก็มีความนุ่มนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปร้อย ร้อยกว่าโล แล้วก็สภาพยังดูยังยังใช้งานได้ดีนะครับ เป็นรองเท้าที่ ใส่สบาย วิ่งสบายนะครับ เบาแล้วก็ใส่สบายแล้วก็นุ่มนะครับผมก็มีความประทับใจของมันนะครับ ถ้าคู่นี้พังก็จะไปซื้อ Clifton เจ็ด นะครับ เพราะว่า Clifton เจ็ด ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่สิ่งที่เสียดายที่ไม่มีก็ไม่มีไอตัว Pull Tab นี้นะครับ Clifton เจ็ด ก็จะไม่มีแต่ทุกๆอย่างเหมือนกับ Clifton หก หมดเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่า Hoka One One Clifton หก เป็นรองเท้า Hoka คู่แรกของผมที่ผมประทับใจมากครับกับการวิ่งช้านะครับ ชอบมากนะครับ วิ่งแล้วมีความสุขกับคู่นี้มากนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ คู่ที่สามที่ผมได้มาที่ซื้อมาก็คือคู่นี้นะครับ คู่นี้อ่า นี่ คู่นี้เลยนะครับอ่า Asics Novablast Edo Era Tribute นะครับ เป็นรองเท้าที่ เรื่องของตัว คุณภาพหรือประสิทธิภาพเนี่ยเขาดีอยู่แล้วกับบวกกับคอนเซปต์ในการทำตัว Collection Edo Era Tribute ขึ้นมาเนี่ยครับ ถ้าใครยังไม่ทราบเรื่องนี้ก็สามารถกดดูลิงก์ด้านบนนะครับ ที่ผมเคยทำที่พูดถึงรองเท้าคู่นี้เอาไว้นะครับ ตัว Edo Era Tribute เนี่ยผมชอบในวิธีการที่เขาเอาพวกลายหนังสือญี่ปุ่นเข้ามา อยู่บนตัวรองเท้า แล้วก็เป็นรุ่นที่สามารถบอกถึงการเป็นเจ้าภาพของโอลิมปิกได้นะครับ ก็คือจะมีคำว่าโตเกียวอยู่ที่เชือกนะครับ ที่ตัวลิ้นนะครับ แล้วก็จะมีพวกลักษณะอะไรก็สีแทนตัวทวีปต่างๆนะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ วิธีการทำขึ้นมาคอนเซปต์ดีมาก และอีกอย่างหนึ่งคือตัว upper เนี่ยเขาทำมาจากตัวการรีไซเคิลขวดพลาสติกนะครับเป็นรองเท้าที่รักโลกนะครับ มีคอนเซปต์ที่ดีนะครับผมอย่างหนึ่งคือเป็นรองเท้าที่นุ่มเด้งวิ่งสนุกแต่ต้องบอกว่ามีความถ้าวิ่งไกลๆมากผมแค่รู้สึกว่ามันอาจจะย้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ในภาพรวมผมชอบคู่นี้มากนะครับ ทั้งวิธีการทำวิธีคิดในการทำรุ่นนี้ขึ้นมา แล้วก็คุณภาพประสิทธิภาพกับที่มันสามารถทำได้นะครับ ก็คือสามารถวิ่งวิ่งเร็วได้วิ่งช้าได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ Asics Novablast มีออกสีใหม่ ก็สวยมากนะครับ สีดำนะครับ สวยจริงๆ สีดำสีน้ำเงินนะครับ ของผู้หญิงมีสีขาวก็ก็ถือว่าตัว Asics เนี่ยเขาทำตัว Novablast เนี่ยออกมาพลิกภาพความเป็นรองเท้ารุ่นเก่าความแน่นของ Asics Novablast เนี่ยมันก็จะให้อีกความรู้สึกหนึ่งของความเป็นรองเท้า Asics เลยนะครับ ก็มีความนุ่มเด้งของโฟม Flight Foam Blast ของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ดีมากของ Asics ในปีนี้นะครับผม อีกคู่หนึ่งนะครับก็คือ Saucony Endorphin Speed นะครับครับ Saucony Endorphin Speed เป็นรองเท้า Saucony คู่ที่สองที่ผมมีนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมใส่รองเท้าที่มีแผ่นไนลอนคู่แรกนะครับ ความประทับใจของรองเท้าคู่นี้ถ้าใครได้ดูที่มาของรองเท้าคู่นี้นะครับ สามารถไปกดตัวลิงก์ที่ผมเล่าถึงรองเท้าคู่นี้เอาไว้ได้นะครับ เป็นการเลือกที่ผมเขาเรียกอะไรอ่ะผมคิดว่าผมเลือกถูกแล้วในการที่เลือกระหว่างตัว Endorphin Speed กับ Endorphin Pro นะครับ เพราะว่าผมชอบเป็นคนชอบมีความนุ่มและมีความชอบชอบรองเท้าเบาๆ และชอบรองเท้านุ่มๆ เด้งๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องถือว่าตัว Endorphin Speed เป็นรองเท้าที่ ถูกใจมากนะครับกับ performance ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักเอยหรือว่าความเด้งที่ที่กำลังพอดีนะครับผมว่าคู่นี้เป็นรองเท้าที่มีความเด้งพอดี เพราะว่าถ้าผมในระดับฝีเท้าอย่างผมแล้วกัน Endorphin Pro อาจจะมากเกินความต้องการของผมไปหน่อยนึง หรือจะมีความเด้งหรือความกระด้างของตัวของตัวแผ่นคาร์บอนไปหน่อยนึงเท่านั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วก็เป็นรองเท้าที่ดีมากๆคู่หนึ่งนะครับ แต่ผมคิดว่าตัว Endorphin Speed เป็นรองเท้าที่น่าจะเข้ากับตัวความต้องการของผมมากกว่านะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าผมคิดถูกนะครับว่าตัว Endorphin Speed เนี่ยไปมาเนี่ยเป็นรองเท้าที่เบานะครับ แล้วก็ใส่สบายนะครับ ระบายอากาศดีนะครับ แล้วก็มีความนุ่มเด้งที่พอดีมากๆนะครับ กับตัว Endorphin Speed และอีกอย่างนึงเป็นของขวัญวันเกิดผมด้วยนะครับ ก็อันนี้คือความประทับใจของตัว Saucony Endorphin Speed นะครับ ถ้ารองเท้าคู่นี้พัง ผมก็จะไปซื้อคู่นี้อีก เพราะว่าชอบมากนะครับ กับความนุ่มเด้ง สามารถวิ่งยาววิ่งไกลวิ่งเร็วได้คู่นี้ ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ กับตัว Endorphin Speed นะครับ คู่นี้ครับ ตัว Skechers Go Run เซเว่น Plus นะครับ เป็นรองเท้า Skechers คู่แรกของผมนะครับ เป็นรองเท้าราคาไม่แพงแต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูเหมือนกันก็คือกดดูลิงก์ด้านบนได้นะครับ ว่าผมพูดถึงตัวรองเท้าคู่นี้ยังไงบ้างนะครับ เป็นรองเท้าที่ดูเรียบๆง่ายๆนะครับ แต่คุณภาพดีมากๆนะครับ มีความนุ่มเด้งความเบาอยู่ในตัวนะครับผมก็ถ้าถามว่าผมไปเทียบความรู้สึกเหมือนอะไรตอนนั้นก็คือจะไปเทียบความรู้สึกเหมือนตัว Pegasus Turbo สอง นะครับ มีความเบา ความนุ่มเด้ง ความเพรียวนะครับ และความนุ่มนะครับ ใส่สบายนะครับ แล้วก็ผมใส่ส่วนใหญ่มันเบานะครับ ผมก็ใส่เอาไปออฟฟิศเลยนะครับ บางทีออฟฟิศใส่ไปออกกำลังกายต่อ หรือเอาไปวิ่งต่อเนี่ย สามารถใช้คู่นี้คู่เดียวได้นะครับ อ่าดีไซน์เขาอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ แต่ก็ดูสวย ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนของตัวที่ติดนิดหน่อยก็คือตัว upper นะครับ upper ของเขาเนี่ยอาจจะดู อาจจะดู อมน้ำนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยเลี่ยงโดยการที่ไม่ได้เอาไปวิ่งลุยฝนหรือวิ่งในสภาพที่เปียกนะครับ เรื่องราคากับเรื่องคุณภาพเนี่ยเซอร์ไพรส์และก็ประทับใจผมมากๆนะครับ ในปีนี้กับ Skechers Go Run เซเว่น Plus นะครับ คู่สุดท้ายเป็นรองเท้าที่ผมได้มาในคอลเลกชันล่าสุดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Nike Air Zoom Tempo Next Percent นะครับ เป็นรองเท้าที่ผมประทับใจล่าสุดนะครับ กับคู่นี้นะครับแรกต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้มองอะไรมาก เพราะคิดว่ามันจะเป็นรองเท้าที่กระด้างแล้วก็อาจจะแพงนะครับ ไม่สมราคาหรือเปล่านะครับ เดิมทีเคยคิดว่าเจ้าตัว Tempo เนี่ยตั้งใจจะเอามาวิ่งวิ่งเร็วอย่างเดียว ถ้าใครยังไม่เคยดูตัว ที่ผมพูดถึงตัวนี้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ได้นะครับเจ้า Tempo Next Percent เนี่ยเป็นรองเท้าที่ผมเอามาใช้วิ่งช้าวิ่งเร็ววิ่งได้ในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ไม่ใช่คิดว่าเอามาวิ่งเร็วอย่างเดียว วิ่งแล้วสนุกมากนะครับ มีความนุ่มเด้งที่คิดว่าเอ้ยตอนแรกจะกระด้างกว่านี้ แต่คือมีความนุ่มของตัวโฟม Zoom X นะครับ แล้วก็มีโฟม React แล้วก็มีตัว AirPod เนี่ยให้ความนุ่มเด้งดีมากๆนะครับ แล้วก็ ถือว่าประทับใจมากกับคู่นี้นะครับ ถึงแม้ราคาเขาบางคนบอกว่าเฮ้ยราคาแพง หรือว่าไอ้ AirPods นี่จะจะพังง่ายหรือเปล่าผมแค่รู้สึกว่าณตอนนี้ถ้าได้ลองใช้แล้วก็อาจจะรักษาดีๆ ผมเชื่อว่าน่าใช้ได้นานพอสมควรนะครับ แต่ติอย่างเดียวเสียอย่างเดียวตรงที่ เสียงมันดังไปหน่อยเวลาวิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาสมมุติถ้าเราวิ่งในหมู่บ้านตอนเช้ามืดอย่างเงี้ย <laughs> วิ่งลงมันดังแตกแตกแตกเงี้ยก็เกรงใจคนในหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นรองเท้าวิ่งที่ดีนุ่มเด้งมาก แต่แค่เรื่องติดเรื่องเสียงดังเวลาลงเท้าเข้าไปมันดังปักปักเท่านั้นนะครับ ก็นอกนั้นในภาพรวมของเจ้า Tempo Next Percent เนี่ยเป็นรองเท้าที่ดีมากนะครับ รูปลักษณ์สวยงาม performance ดีนะครับ ถามว่าคุ้มค่าไหมกับคู่นี้ ผมก็จะบอกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมประทับใจมากนะครับ แล้วก็ถือว่าคุ้มค่านะครับกับราคา ก็เป็นรองเท้าที่มี performance ดี ราคาอาจจะสูงหน่อย ถ้าใครพอรับเรื่องราคาได้ ลองดูส่วนลดนะครับกับบัตรเครดิตช่วงนี้นะครับ ถ้าใครรับได้อยากได้รองเท้าดีๆ ผมว่า Tempo Next Percent เป็นรองเท้าอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณน่าจะไปลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็มาเรียงให้ดูเลยนะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับกับตัว New Balance Fuelcell ที ซี กับคู่แรกนะครับ คู่ที่สองก็คือส่วนของตัว Clifton หก นะครับ ที่มีความประทับใจในเรื่องของความนุ่มนะครับ คู่ที่สามก็คือคู่นี้นะครับ Asics Novablast Edo Era Tribute นะครับ คู่ที่สี่นะครับอ่าก็เป็นตัว Saucony Endorphin Speed นะครับ ที่มีแผ่นไนลอนคู่แรกของผมนะครับ คู่ที่ห้านะครับ ก็คือตัว Skechers Go Run เจ็ด Plus นะครับผม คู่ที่หกก็คือเป็นตัว Nike Air Zoom Tempo Next Percent นี่ให้กองเห็นชัดๆ นี่ปึ๊บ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 นี่โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับหกรองเท้าหกคู่ของผมนะครับที่ประทับใจในปีนี้นะครับ มีเรื่องราวมี story ของมันนะครับ ความประทับใจของแต่ละคู่เนี่ย อันนี้คือเป็นเรื่องเล่าจากของผมนะครับ จริงๆยังมีคู่อื่นอีกนะครับ ก็แต่วันนี้เลือกเลือกมาประมาณหกคู่เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ มาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับ คำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่ารองเท้าที่คุณประทับใจที่สุดในปีนี้เป็นรองเท้ารุ่นอะไร ยี่ห้ออะไร พิมพ์สามารถพิมพ์คำตอบมาได้นะครับ แล้วก็ผมจะนำชื่อทุกคนเนี่ยมาสุ่มจับเป็นผู้โชคดี ได้รับเป็นกล่องเท้า Keep In Box นะครับ ก็นี่นะครับอย่าลืมนะครับ ก็สามารถตอบเข้ามาได้ ได้เอาไปลองใช้ก่อนนะครับ หรือว่าใครอยากจะซื้อก็สามารถ สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนะครับ หรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างได้นะครับผม วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงท้ายมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ร่วมตอบคำถามในครั้งที่แล้วนะครับผม วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขในทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ที่ไปดูรองเท้าใหม่ในเซ็นทรัลเวิลด์ตอนแรกนะครับ ก็รายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามมาอยู่บนหน้าจอนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่ม spin หา ผู้โชคดีสักครู่นะอ่านี่ อัดหน้าจอแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่าผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ คุณอลงกรณ์นะครับผมนี่เย้ ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับ ก็ เดี๋ยวจะติดต่อผ่านแฟนเพจ Facebook นะครับ ทุกคนสามารถรับชมคลิปวิดีโอที่ผมรีวิวในคลิปอื่นๆได้นะครับ หรือกดจากตรงหน้าจอเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ